โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เจอผมไตเติ้ลนะวันนี้เราจะมา เหมือนเดิมแกล้งพี่แบม ตามที่ทุกคนเคยขอมานะว่าให้ผม ส่องสาวที่ TikTok ต่อหน้าพี่แบม ไม่รู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไงอะนะแต่ว่ายังไงผมก็จะทำคลิปตามที่คนดูบอก ผมจะพยายามทำทุกคลิปที่คนดูบอกนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าพี่แบมจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอเขาขึ้นห้องมา พอดีว่าผมชิงขึ้นห้องมาก่อนเพื่อมาตั้งกล้องแอบไว้ โอเค ทำไมหลง
เล่นอะไรได้ทั้งวี่ทั้งวัน
ทำไมล่ะครับหืม
ก็เล่นแต่คอมไม่สนใจแล้วเลย
อะไรก็เพิ่งมาเล่นไหมอ่ะ
ลงมาเล่นอะไร
เพิ่งมาเล่นเอง
เล่นตั้งนานแล้ว
มา อะไรเพื่อนเขาโพสต์เฟซ story เพื่อนเขา
ทำไมเหมือนเสียงใน TikTok จ้ะ
story
มึงอย่ามายุ่งกับปากกับ
หน้า
มึงอย่ามายุ่งกับปากกับผมกับหน้ากูกูอะสวยกว่าแม่มึงหลายเท่ากูก็สวยกว่ามึงด้วย
ใช่สวยมาก
อะไรสวยมาก
บ้านมึงอะมีกระจกไหมไอ้สัตว์ มึงอย่ามายุ่งกับปากกับผมกับหน้ากูกูอะสวยกว่า
อะไรสวยมาก
เท่ากู
อะไร
สวยกว่ามึงมึงอ่านหนังสือเตรียมสอบยังสอบแล้ววะ
อะไรสวยมาก
การบ้านแล้ววะ
มันเป็น story <laughs> รถที่เพื่อนพวกเอาลง
เตรียมสอบยังสอบแล้ววะกูทำแต่การบ้านเนี่ยการบ้านแล้ววะ มึงอ่านหนังสือเตรียม
ฉันก็คือราชาแต่เธอนั้นไปกับโจรสลัด แค่ลาสี ปัด
ขอบคุณนะครับที่เข้ามาส่อง story ถ้าส่องคืนแล้วหน้าตาดีจะทักไปขอสี
<laughs> ขาวมากเลยนะ
อะไรขาว
รถนะ รถ มันเป็น แลมโบกินี่
ใครบอกให้ดู
อะไร ไม่ดู
ใครบอกให้ดูอ๋อ
เมื่อกี้ไม่ใช่
ไหนบอกดู story
ใช่ไงเมื่อกี้ดูอยู่
อะไร
จริงเมื่อกี้เดี๋ยวให้ดู
ปากตัวน่ะมันตอแหล
ให้ดู story ให้ดู story เออ story
ให้ดู
ครับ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 
โอ้
อะไรเปลี่ยนแล้วไม่ดูแล้วไปเรื่อง story ละ
Wow.
สนใจมาบ้านพี่ได้นัดบ้านพี่มีแมว
ไหนแมวบ้านมึงอ่ะ
<laughs>
ไหน
มันบอกว่าเนี่ยเห็นไหมอ่ะ มีไหนละ
ไหนไปเรียกมาดิ
เมื่อกี้อ่ะ
เนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ที่เขาดูแล้ว
ไหน
<laughs> เดี๋ยว
ขอดูหน่อย
เดี๋ยว อ๋อ อย่าอ๋อ อย่า
น่ะดูอะไร ดูอะไร
อะไรอย่า ปล่อยก่อน ออกให้ละออกให้ละออกให้ละไม่ดูแล้วไม่ดูก็ได้ไม่เดินแล้วก็ได้ <laughs> อะไรไปนอนสิ
อยากตายไหม
ไม่ครับ ไม่อยากตาย
Nope.
จะทำใคร
ไม่เมื่อกี้ศอกมันมีรอยเนี่ยเมื่อกี้มันโดนนี่มันเป็นรอย
ปากตัวน่ะมันตอแหลมันแถไปเรื่อยจริงๆนะ
แผลอะไร อย่าทำร้ายผม ต่อไปนี้ให้รู้ไว้ว่าใครใหญ่ที่สุด
ใคร
เอาตัวไง ก็รู้กันอยู่อ่ะ
ไปนอนข้างล่างเลย
ฟังเพลงก็ได้
กินต้มไก่ต้องใส่ใบใส่ค่ะเดี๋ยวผมจะบริม่วงยา
มอง
เขาว่าผู้หญิงน่ารัก
อืม
เขาว่าผู้หญิงน่ารักมักนมเล็ก
อืม นักเรียนก็มาว่ะเฮ้ย
ว้าว
น่าจะสัก400ได้เลยเนี่ยผมว่า โอ้โห
พี่สางต้นไหนมัน
อื้อหือ
ทันใดที่เจอใจฉันมันเบอร์มันโดนสะกดมัน
นี่น่าจะ500
ดูอะไร
อะไร
อะไร500 400
นี่ไง เห็นป่ะเขา stream กันอยู่
ทำไมต้องกดสับเปลี่ยนหน้า
ไม่ได้สับเปลี่ยนหน้าก็ดูนี่
กลับไปดูดิถ้ามันเป็นเพลงเมื่อกี้นะ
ไหน
มึงโดนแน่เอ้า กลับไป
ดูไหน
กลับไป TikTok นี่
ไหน อยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็น มันไม่มีโมเขาฟังเพลงเมื่อกี้ ก็เห็นอยู่
มีกลับออกแล้วอ่ะ
อย่าทำร้ายผม อย่าทำร้ายผม อ๋อ ไม่นะ ไป
ใส่หัวไปเลยนะ
ไปหัวไปไหน
ไปไหนก็ไปใส่หัวไป
ไปไหนอ่ะ โอ้ย โอ้ย เขาไม่เคยหวั่นอะไรอยู่แล้วนะครับ แค่แบบว่า ไม่เคยหวั่นอะไรอยู่แล้วนะ ใครว่าผมกลัวก็ คิดใหม่ได้แล้วนะดูจากสภาพดูดิจริง ดูจากสภาพ
โอ้ปาก
ไม่เคยเกรงกลัวอยู่แล้วนะฮะ กินต้มไก่ก็ใส่ใบแซค่ะ
นางเจือดาว
เบอร์อี้มันชอบกินไก่ ไอ้ไม่ใช่แล้วกูร้องผิดแล้วว้าว
นั่นเห็นไหมมึงดูจริงๆมึงดูจริงๆมึงนี่เสนอหน้าจริง
ดูอะไร
ๆมึงดูอะไรนะเมื่อกี้นะฮะ
อะไร อะไร
ดูอะไร
ดูอะไร
ชอบดูนะใช่ไหม
ฮะดูอะไร เดี๋ยว
ชอบดูนะใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เออเดี๋ยวจะไปดูผู้ชาย
เดี๋ยวก่อนดูนี่ก่อน โอเคครับผมท่านผู้ชมครับตามที่ทุกคนเห็นนะผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วเมีย นี่ ก็ภารกิจของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคพี่แบมเขาก็หัวร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่ได้กลัวเมีย ฟังไว้นะผมไม่ได้กลัวเมีย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมอย่า ดูดิครับทุกคนครับดูดิเขาจะฟาดผมอีกแล้วครับทุกคนช่วยไปกด unfollow พี่แบมด้วย <laughs> โอเค เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม <laughs> ถ้าใครอยากให้ผมแกล้งคลิป ถ้าใครอยากให้ผมแกล้งพี่แบมอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมเดี๋ยวผมไปแกล้งให้เต็มที่เลย ไม่ต้องเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมทำภารกิจสำเร็จนะครับผมไว้คลิปหน้าผมทำคลิปอะไรก็ ค่อยมาดูกันอีกทีครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย